เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ธุดงคสถานอุดรธานี เพื่อสถาปนาศาลาปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี พิธีกรรมเริ่มด้วยคณะประธานกฐิน และพุทธศาสนิกชน ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปลื้มปิติในบุญ จากนั้นพระมหาสุพล สุพโล ด็อกเตอร์ ปเรียญธรรม เก้า ประโยค ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานี ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกฐิน โดยประธานเอกนำกล่าวคำถวายได้แก่ กัลยาณมิตรพิสมัย สิริสถิต นำกล่าวคำถวายภาษนำกล่าวคำถวายภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรสันติ สิริสถิต นำกล่าวคำถวายภาษาไทย พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน ก่อนที่พุทธศาสนิกชนจะได้ถวายต้นกฐินและบริวารกฐินร่วมกัน ซึ่งบรรยากาศในงานบุญเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติในบุญที่ทุกท่าน เพราะงานบุญในครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยดี เพราะเกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของคณะศรัทธาสาธุชนที่มีความรักและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาค่ะ